เอานะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel C Alone ด้วยนะครับผมนะฮะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมทำเป็นแนว Let's Play หรือแนว Survival นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบแนว เอาชีวิตรอดนะครับผมเล่นเป็น part ๆก็แนะนำเลยนะ Channel นี้นั่นเองนะครับผมน่าไปดูคลิปกันเลย นะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะฮะผมจะมา ล่าท้าผีนั่นเองนะครับผมใน Minecraft Pocket Edition 0.16.0 ในบิวที่ 5 นั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันมีสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับเป็นการ jump scare ของเจ้า Guardian นั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้เราจะมาทดลองกันนะฮะว่ามันมีจริงหรือเปล่านะซึ่ง เราจะแบบว่าเดินไปให้มันยิงมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเราต้องนี่นะฮะเราต้องไฟกับมันด้วยนะครับผมมันถึงจะมันนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยนะครับผมนะก็อาจจะมีไมค์ช็อตเล็กน้อยนะครับผมเพราะไมค์แม่งใกล้จะพังแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเค ลงเฮ้ยเดี๋ยวเอากูลงไปก่อน เดี๋ยวอ้อ เดี๋ยวกูได้แอปเปิลก่อนไอ้สัส มึงเอาไงมึงเอาไงนะครับผมนะซึ่งมันจะมีการ jump scare เป็นผีนั่นเองนะครับผมหรือเปล่านะฮะ โอ๊ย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 มึงทำอะไรมึงจะเย็นมั่ง โอ๊ยโอ๊ยนี่เห็นไหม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 โอ้โหลอยไปแล้วนะครับผมตัวที่หนึ่งผ่านไปนะฮะ ตัวที่ <laughs> โอเคโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย เอาไงล่ะเอาไงล่ะเอาอะไรง่ะเอาไงเอาไงล่ะเอาไงล่ะพี่สู้นะพี่สู้ ผมกลัวเกาะพังมากเลยฮะตอนนี้ ผมตายก็คือจบนะฮะซึ่งเราเจอไปเอ้ยตายหนึ่งนะฮะตายหนึ่ง เอาว่ะเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องแป๊บนึงกูโดนก่อนไอ้สัสกูจะตายกูจะตาย โอ้กอดโอเค เอาไงเด้งไปไหนเด้งไปไหนเด้งไปไหนนี่ตายตัวที่สองนะตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองนะฮะตายตัวที่สองนะแต่เราเจอ jump scare แค่หนึ่งครั้งนะฮะโอเค โอเคโอเคมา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  ซึ่งมึงมากูไม่กลัวโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เคกูเจอใครกูฟาดหมดอะตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ยมึงอยู่ใกล้กูใช่ไหม มึงอยู่ใกล้กูใช่ไหมกูฟาดหมดอะ มึงอยู่ใกล้กูกูฟาดอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้สัตว์ <laughs> ดูแม่งเลเซอร์ที่มันยิงมาดีแม่ง มีรอบทิศเลยนะฮะ ประมาณแบบว่ากูจะตายกูจะตายกูจะตายโอเคโดบทันโดบทัน โอ๊ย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 ไอสัตว์ไอสัตว์แม่งยิ่งกว่าโดน combo พี่เจไอสัตว์ <laughs> ไอ้สัตว์ นะโอเคผมขออนุญาต ต่อบล็อกขึ้นไปนะ แม่งโดน combo พี่เจแม่งยัง อันนี้อยู่นะฮะคือยังเลี่ยงได้อยู่นะอันนี้แม่ง โอเคกูมาแล้ว โอเคมึงใช่ไหมมึงใช่โอ้โหเห็นไหมโอ้โหโอ้โหใจเย็น ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโดบก่อนนะท่านผู้ชมขอโดบกูขอโดบกูขอโดบพวกมึงใจเย็นๆพวกมึงใจเย็นๆโอ้โหโอ้โอ้โห ไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะผมขอเอาไอ้ นี่ออกแป๊บนึงนะมันเป็นเป้านะคือมัน PVP มันไม่ถนัดนะครับผมนะนี่ไม่ได้อ้างนะพูดจริงนะไม่ได้อ้างนะครับผม โอเค กูมาแล้วกูเจอ jump scare แค่ มึงเหรอมึงเหรอไอ้สัตว์ กูจะเอามึง โอ้ยโอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรพังเกาะกูพังเหรอ เดี๋ยว ไอ้สัตว์กูรู้สึกว่ากูอ่อนแรงมากตอนนี้ โอเคนะเราอย่าเพิ่งพยายามไปอยู่ตรงกลางนะเราไล่เก็บ guardian ที่อยู่ข้างข้างกำแพงก่อนนะฮะซึ่ง ถ้าเราไปอยู่กลางนะเราจะบินเหมือนเมื่อกี้นะฮะ โอเคตายตัวที่3นะฮะ โอ้ยไอ้เชี่ยเกาะกูพัง กูว่าผมตายแน่เลยนะฮะผมเจอแค่ พวกอะไรวะ น่าแค่ตัวเดียวเอง jump scare โอ้โห โอเคตัวที่4นะตัวที่4เจอ jump scare แค่ครั้งเดียวเองไม่คุ้มว่ารอบนี้ไม่เป็นไรนะก็ถือมา fight กันฮะ <laughs> fight กับ guardian โอ้ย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 กูจะตายกูขอโทษกูขอโทษ โอ้โหเฮียเกาะพังนะท่านผู้ชม เกาะแม่งจะพังหมดตัวแล้วนะฮะ โอเคตัวที่5ตัวที่5เอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องตัวที่6นะฮะตัวที่6โอ้โหเกาะกูแตกหมดตัวเลยฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้จะลาโลกแล้วนะจะลาโลกแล้วเอ้ยรอดได้ไงวะ แม่งยังโหด อย่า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  กูบอกอย่า โอเคนะผมจะวิ่งลุยไปฝั่งนู้นนะแล้วก็ไล่ตีอย่างนี้มัน กูตาย ในจอผมซึ่งนะฮะตามที่เห็นนะเจอ jump scare แค่ครั้งเดียวไอสัตว์ เหี้ยอะไรวะ นี่เจอครั้งที่2นะฮะโอ้โห ก็ เดี๋ยวเรา หาดู jump scare ดีกว่านะวิ่งรอบๆมันอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันคงเจอแล้วมั้งเนี่ยนะ เจอ jump scare ครั้งที่2นะของเราอยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนู้นนะ มึงอย่ามึงอย่า อึ๊บอึ๊บ ของกูไอสัตว์ jump scare เราเจอแค่2รอบเองนะฮะซึ่งโอกาสน้อยมากนะครับผมนะซึ่งของกูไอสัตว์ ไม่ ไม่ ไม่โอ้มึงใจเย็นๆ โอ้โหไอ้แค่เกิดมามึงเลงกูเลยเหรอ โอ้กอด ในชาวผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองในชาวผมนะก็ ด้วยนี่ฮะครั้งที่3ครั้งที่3มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคในชาวผมนะก็ คุ้มหรือเปล่าวะ3ครั้งเนี่ยโอเคนะฮะก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอใหม่คลิปหน้าไอ้เคี้ยพูดซ้ำทำเคี้ยอะไร สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม